สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกันอีกครั้งในรายการเรื่องนี้มีจริง โดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สำหรับ EP นี้ยังเป็นควันหลงเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่อยู่นะครับ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมในการสัมผัสกับวิญญาณของคุณแม่ที่เสียไปเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมา คุณแม่กับผมนั้นมีความผูกพันกันมาก ผมมักจะพาคุณแม่ไปทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหาร ถวายเพลกับพระอริยสงฆ์และพระโพธิสัตว์มากมายหลายรูปด้วยกัน อย่างเช่น หลวงพ่อกัสสปมุนีวัดปิปผลิวนาราม จังหวัดระยอง หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม ครูบาชยวงศาพัฒนา วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม จังหวัดลำพูน ครูบาดวงดีวัดท่าจำปี จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อสง่าทิมาวัดใหม่เจริญราษฎร์กรุงเทพมหานคร ครูบากฤษดาวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน และครูบาอาจารย์อีกมากมายหลายรูปครับ นอกจากนี้เวลาผมไปที่ไหนเห็นสถานที่ไหนสวย หรืออาหารที่ไหนอร่อย ผมก็จะรีบกลับมาพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว แล้วก็รับประทานอาหารอยู่เป็นประจำครับ เวลาคุณแม่หรือคุณพ่อไม่สบาย ผมก็จะพาท่านไปรักษาในโรงพยาบาลที่ผมคิดว่าดีที่สุด และดูแลค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด จนตอนหลังก่อนที่คุณแม่จะเสีย เมื่อตอนต้นปี 2564 คุณแม่เล่าให้ผมฟังว่า คุณแม่ฝันถึงหลวงพ่ออุตตมะมาบอกคุณแม่ว่า ถ้าคุณแม่เป็นอะไรไป หลวงพ่อจะมารับคุณแม่ไปดูแลเอง ผมก็รู้สึกเกิดปีติเป็นอย่างมากนะครับ ที่หลวงพ่ออุตตมะท่านเมตตาเหลือเกิน และผมก็จะสวดมนต์ทุกวัน โดยอธิษฐานกราบขอบารมีหลวงพ่ออุตตมะให้เมตตาช่วยดูแลคุณแม่อยู่เป็นประจำครับ ในปีนั้นคุณแม่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ ระหว่างที่ผมออกไปทำงาน ผมจึงใช้วิธีการติดกล้องวงจรปิด เพื่อจะได้เห็นคุณแม่และคุณพ่อได้ตลอดเวลารวมถึงผมก็ได้จ้างคนที่เขารับดูแลผู้สูงอายุ หรือดูแลผู้ป่วย มาดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างใกล้ชิดด้วย ในวันที่คุณแม่เสีย ก่อนหน้านั้นผมได้ไปทำธุระที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้กลับมาที่กรุงเทพพอดี ตอนเย็นวันนั้นในขณะที่ผมขับรถใกล้จะถึงบ้าน ผมก็ได้เปิดกล้องวงจรปิดดู เห็นคนที่ดูแลคุณแม่อยู่นั้นทำท่าตกใจวิ่งพล่านเลยครับ เหมือนทำอะไรไม่ถูก ผมจึงรีบขับรถเข้าไปที่บ้าน แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน พบว่าคุณแม่หยุดหายใจพอดีครับ วินาทีนั้นเองผมก็ตกใจมากๆครับ รีบให้ที่บ้านโทรตามรถพยาบาลใกล้บ้าน รถพยาบาลที่เคยพาคุณพ่อคุณแม่ไปแอดมิด รวมถึงรถกู้ชีพ 1669 ในขณะเดียวกันผมก็ได้ตั้งสติและรีบทำ CPR หรือปั๊มหัวใจนะครับพร้อมกับปากนั้นก็ตะโกนอาราธนาเรียกหลวงพ่อกัสสปมุนีหลวงพ่ออุตตมะและครูบาอาจารย์ให้เมตตามาช่วยคุณแม่ผมด้วย จนคุณแม่ผมนั้นลืมตาขึ้นมามองผมถึง3ครั้ง หลังจากนั้นรถกู้ชีพ1669ก็มาถึง ช่วยกระตุ้นหัวใจอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของคุณแม่เอาไว้ได้ครับ วันรุ่งขึ้นผมก็ได้นำศพคุณแม่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้าน ผ่านไป 3-4 วันคุณพ่อของผมก็ได้สัมผัสที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับคุณแม่ ประกอบกับตัวผมเองก็ได้ยินเสียงในห้องคุณแม่เหมือนกับเสียงรื้อของในห้อง ผมมั่นใจมากว่าเป็นคุณแม่ จึงรีบเข้าไปในห้องของคุณแม่แล้วก็พูดคุยให้คุณแม่ปล่อยวางเรื่องราวทางโลกและไปสู่สุคติตามธรรมะของพระพุทธองค์ และให้นึกถึงบุญกุศลที่เคยทำร่วมกันมา แต่ด้วยความกังวลจากการที่คุณพ่อได้รับสัมผัสอันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีจากคุณแม่เท่าไหร่ และสิ่งที่ผมมั่นใจว่าคุณแม่ยังไม่ปล่อยวางเรื่องทางโลกนั้น วันต่อมาผมจึงได้ไปกราบเรียนปรึกษาพระอาจารย์สุริยันจันทวันโนวัดป่าฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งของผมตามที่ผมเคยเล่าไว้ใน EP 5 นะครับ ตอนผมไปถึงวัดพระอาจารย์ท่านก็ทักขึ้นมาคำแรกเลยว่าคุณแม่ตามมาด้วยนะ ผมจึงได้กราบเรียนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้พระอาจารย์ท่านฟัง พระอาจารย์ท่านเมตตาบอกว่าการที่ผมมาในจังหวะที่คุณแม่หยุดหายใจพอดีนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเพราะเทวดาและครูบาอาจารย์ส่งผมมาครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นกังวลผมจึงกราบเรียนพระอาจารย์ไปว่าเสียดายที่ผมไม่ได้บอกทางคุณแม่ตอนที่คุณแม่กำลังจะสิ้นใจเพราะผมทราบว่าจิตสุดท้ายของคนเราตอนจะสิ้นใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งจะนำเราไปที่ไหนก็ได้สุดแล้วแต่จิตสุดท้ายของเรานึกถึงในตอนนั้น ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมเองก็ตกใจไม่ได้บอกให้คุณแม่พุทโธหรืออรหังหรือภาวนาบทใดๆเลย พระอาจารย์ท่านก็พูดขึ้นมาเองเลยนะครับว่า โยมทำดีแล้ว โยมคิดว่าใครล่ะถ้าจะมาปั๊มคุณแม่ตอนนั้นแล้วจะตะโกนเรียกหลวงพ่อกับครูบาอาจารย์บ้างล่ะ ไม่มีหรอก การที่โยมเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็เมตตามาในทันที จิตของคุณแม่เองก็ได้ยินคำว่าหลวงพ่อทำให้คุณแม่นึกถึงพระ ทำให้จิตสุดท้ายของคุณแม่อยู่ที่พระ โยมทำดีแล้ว เรื่องที่ผมตะโกนเรียกหรืออาราธนาหลวงพ่อกัสสปมุนีหลวงพ่ออุตตมะและครูบาอาจารย์ต่างๆมาช่วยคุณแม่ของผมในขณะที่ผมกำลังปั๊มหัวใจคุณแม่อยู่นั้นผมก็ยังไม่ได้กราบเรียนพระอาจารย์สุริยันเลยนะครับท่านทราบและพูดขึ้นมาด้วยญาณอย่างรู้ของท่านเอง เมื่อผมได้ยินแบบนี้ผมก็สบายใจขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ นอกจากนั้นท่านก็ยังเมตตาแนะนำให้ผมถวายสังฆทานพระสงฆ์9รูป โดยมีพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตัก9นิ้ว1องค์ผ้าไตร9ชุด และให้ผมนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลอุโบสถหรือว่าศีล8ทุกวันพระเป็นเวลา3เดือนด้วย และในวันนั้นผมก็กราบเรียนพระอาจารย์สุริยันไปว่าผมขอร่วมทำบุญสร้างกุฏิพระหนึ่งหลังเพื่ออุทิศให้กับคุณแม่และก็คุณพ่อไปด้วยเลยครับหลวงพ่อกัสสปมุนีท่านเคยเมตตาสอนไว้ว่าคำว่าอุทิศให้นั้นใช้ได้ทั้งคนเป็นและคนตายครับ พอวันรุ่งขึ้นนะครับหลังจากผมได้กลับมาจากชัยภูมิแล้วก็เป็นจังหวะที่แปลกดีที่คุณพ่อผมก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนั้นคุณพ่อฝันเห็นคุณแม่มาพาเหาะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้มีต้นไม้ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย ผมก็ถามคุณพ่อไปว่าแล้วคุณแม่มาชวนไปอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ คุณพ่อบอกว่าเปล่า ผมจึงบอกคุณพ่อว่าถ้าคุณแม่มาชวนให้บอกคุณแม่ไปว่ายังไม่ไปนะจะอยู่ทำบุญอุทิศให้คุณแม่ก่อน คุณพ่อก็ตอบตกลงตามนั้นครับ ผมเชื่อว่าจากความฝันที่คุณพ่อได้เห็นคุณแม่พาไปเที่ยวในครั้งนี้เกิดจากอานิสงส์ที่เราได้ตั้งจิตและภาวนากับพระอาจารย์ว่าเราจะถวายกุฏิพระหนึ่งหลังอุทิศให้คุณแม่และคุณพ่อ ซึ่งตามความเชื่อในพระพุทธศาสนานั้นแค่เราตั้งจิตขึ้นมา บุญก็สำเร็จแล้วครับสำเร็จด้วยมโนกรรมหรือว่าใจของเรานั่นเองครับ ดังนั้นการที่บุญสำเร็จในครั้งนี้จึงเกิดเป็นวิมานขึ้นมาให้คุณแม่ตามที่คุณพ่อได้เห็นในความฝันครับ ในขณะเดียวกันคืนนั้นผมก็ขึ้นมาจุดเทียนตามตำราหลวงพ่ออุตตมะพระอาจารย์ของผมเพื่อสวดมนต์และอธิษฐานจิตอุทิศบุญให้กับคุณแม่ ในขณะที่ผมกำลังจุดธูปอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงหลวงพ่ออุตตมะยืนอยู่ข้างหลังผมพร้อมกับพูดว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว3 ครั้ง ผมจึงรีบหันไปกราบขอบพระคุณหลวงพ่อตามที่มาของเสียงนั้น แล้วผมก็สวดมนต์ทำวัดอุทิศบุญกุศลให้คุณแม่ไปครับ วันต่อมาผมกับแฟนก็ได้ไปเตรียมสังฆทานตามที่พระอาจารย์ท่านเมตตาแนะนำ คืนวันนั้นก่อนวันรุ่งขึ้นที่เราจะถวายสังฆทานผมก็ได้นิมิตเห็นคุณแม่มาบอกว่าสงสารลูก2คนหมายถึงผมกับแฟนนะครับที่ได้ตั้งอกตั้งใจไปคัดสรรเตรียมสังฆทานอย่างดีมาให้คุณแม่ น่าจะใช้เงินไปเยอะ แล้วคุณแม่ก็ชี้ให้ดูทะเบียนรถที่เราไปซื้อสังฆทานกันผลปรากฏว่าลอตเตอรี่งวดนั้นออกเลขทะเบียนมาตรงๆ3ตัวไม่ต้องกลับเลยครับ เมื่อเสร็จสิ้นงานศพคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ไปกราบพระอาจารย์สุริยันอีกครั้ง เพื่อให้ท่านเมตตาดูให้ว่าตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง ท่านเมตตาบอกว่าคุณแม่ขึ้นสวรรค์แล้ว ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ และได้กราบเรียนถามถึงที่มาของเสียงคำว่าดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว3 ครั้งในวันนั้น พระอาจารย์ท่านก็เมตตาตอบมาเลยว่าเป็นเสียงของหลวงพ่ออุตตมะ พระอาจารย์ของโยมไงล่ะ ก็ตรงกันครับกับที่ผมได้ยินเสียงหลวงพ่ออุตตมะจริงๆ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ยังมาหาผมอยู่เรื่อยๆนะครับ บางครั้งท่านก็มาในนิมิต มาให้โชคผมบ้าง มาสะกิดพูดคุยให้เห็นกันบ้างนะครับ และล่าสุดท่านก็แต่งตัวสวยสดงดงามเข้ามาในนิมิต แล้วก็บอกผมว่าไม่ต้องห่วงคุณแม่นะ ตอนนี้หลวงพ่ออุตตมะดูแลคุณแม่อยู่ ซึ่งก็ตรงกันกับที่พระอาจารย์สุริยันเมตตาบอกผมทุกประการเลยครับ ผมมีความรู้สึกเป็นสุขใจ และกราบขอบพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทุกรูปของผม ที่เมตตาช่วยดูแลคุณแม่มาจนทุกวันนี้อยู่ทุกวันเลยนะครับ รวมถึงทุกวันนี้ที่ผมสวดมนต์หรือทำบุญทำทานใดๆ ผมจะน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่ผมตลอดเวลา และตลอดไปจนกว่าผมจะหมดลมหายใจครับ จากเรื่องที่ผมเล่ามาในวันนี้ ผมยืนยันว่าเรื่องนี้มีจริงครับ และถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามเรื่องนี้มีจริง โดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สวัสดีครับ